สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม อ่ะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนเนาะครับเนาะที่โทรมาถามหลายคนครับ บอกว่าพ่อไหวฝันยังฝันยังว่าซั่น ผมคนก็ว่าเห็นพ่อไหวออกคลิปไปเด้ว่าซั่นออกคลิปของมหาเฮง ไปว่าพ่อไหวฝันนับเงินเป๊ะๆครับผมก็ อันนั้นก็ให้ออก ของของ ก็เพิ่งสิออกคลิปนี้แหละครับนั่นออกให้เพิ่นมาให้เงินก่อนครับเพราะว่า ไปรับเงินมานะครับเนาะ โดยเลข ห้าศูนย์ งวดที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี กับผมที่ซื้อลอตเตอรี่ถือสองใบ นะครับซื้ออย่างอื่นอีกนะครับเนาะ เอฟ ซี กับผม แห่งว่า ไปเอาเงินมา ก็เลยออกคลิปให้เพิ่นนะครับเนาะแล้วก็บอกความฝันของเจ้าของ เอฟ ซี ก็ขอบ ยินดีด้วยนะครับเด้อ เอฟ ซี ผู้โชคดีกับพ่อไสวนะครับเนาะเพราะว่าเมื่อนั้นซื้อลอตเตอรี่สี่ใบ แบ่งกันกับมหาเฮงสอง อย่างละ คนละสี่ใบ แปดใบแบ่งกันได้คนละสี่ใบ มีห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับเนาะห้าศูนย์สองใบสองห้าศูนย์ห้าอีกสองใบก็เลยได้นำกันกับวิธีผมว่าได้นำกันเบิดละครับกับมหาเฮงนะครับเนาะแต่ว่าความฝัน อันนั้นก็คือผ่านงวดที่ผ่านไปครับวิธีผมมาก อ่างวดนี้ครับ คลิปนี้นะครับเนาะกับฝันตะโดนแล้ว แต่ออก ก่อนสิออกคลิปมหาเฮงกันแหละครับออกไปแล้วก็เลยมีเวลาเพราะว่าหมู่บ้านนี่สองมื้อนะครับเนาะไปกรุงเทพ ไปทำธุระที่กรุงเทพครับวิธีผมเพิ่งได้กลับมานะครับเนาะก็ติดตามทั้งเพจ Facebook นำนะครับเด้อเพราะว่าพอไหวสิส่วนหลายไปทางอื่นนี่ก็สิได้ลงตั้งแต่ Facebook บ่ค่อยได้ลงคลิปครับ อ่าคือความฝันนะครับเนาะ อ่าของพ่อไหวหันครับวิธีผม อ่าฝันว่า ขับรถคันเก่าคันที่สมัย ซื้อรถมาเฮ็ดรถคอกแลน ครับรถคอกแลน แลนรับจ้างนะครับวิธีผมก็เลย ไปฝันเกี่ยวกับ ได้ขับรถคันนั้นนะครับว่าแต่บ่เห็นรถทะเบียนหรอกครับ เห็นตั้งแต่ในรถซื่อๆรถคันนั้นก็ทะเบียนเก้า เอ่อเก้าหกเจ็ดเก้า นะครับนะคันนั้นเก้าหกเจ็ดเก้านะครับเด้อแต่บ่ได้ลงทะเบียนให้เพราะว่าบ่เห็นทะเบียน นะครับลงที่ตัวเลขที่สิเห็นท่านนะครับนะ อ่า ฝันว่าไปอ่าใส่บุกขับรถ มันมีทาง อ่า มันมีทางอยู่ข้างล่างนะครับอยู่อยู่คล้ายๆว่าทางอยู่ข้างคลองนะแต่ว่ามันอยู่อยู่อยู่พื้นคลองเลยครับอยู่ที่ผม ขับรถในมาในคลองนั่นแหละครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับเนาะ มาหอดสิหอดหมองสะพาน สิลอดใต้สะพานก็เลยจอด อ่า การมีผู้หญิงหญิงผู้หนึ่ง เพิ่นนั่งอยู่ ข้างซ้าย นะครับเนาะแล้วก็มีเด็กน้อยผู้หนึ่งอ่าเป็นผู้หญิงนะครับเด้ออ่า คล้ายๆว่าเป็นลูกพ่อไหวเป็นเมียพ่อไหวว่าซั่นว่าในความฝันครับพี่ผม อ่าเป็นลูกเป็นเมียว่าซั่นครับ เอามันห่อนครับพี่ผมแดดส่องตายับมาจักหน่อยอ่า บัดนี้พ่อไหวเพิ่นลงมายืนอยู่ข้างข้างขวานะครับเนาะแต่ว่าผู้เป็นลูกสาวหันว่าซั่น ไปเข้าเกียร์ ยู่ไปทางหน้าดึงมาข้างหลังยู่ไปข้างหลังข้างหลังพอพอไหวก็เลยว่ามันไปเข้าเกียร์จังไดดึงไปดึงมาอยู่แถวซั่นกลับไปกลับมาอยู่แถวซั่นว่าเข้าเกียร์นึงแต่มันดึงใส่เกียร์ถอยจังซั่นนะครับเข้าเกียร์นึงก็ดึงมาใส่เกียร์ถอยจังซั่นล่ะ อ่ามันเป็นเกียร์ออโต้ไปเข้าจังไดจังซั่นว่าซั่นว่าเขาเทศเฮ็ดเทเดียวกับพ่อตัวว่าซั่น พ่อไหวก็ไปศูนย์ ศูนย์ให้เด็กน้อยผู้นั้น อ่ากับผู้หญิงผู้นั้นนะครับนะ ไปศูนย์ให้ให้เขาเจ้า ศูนย์หลายๆพ่อไหวก็เลยว่า อย่าตีงมันอยู่นี่ละว่าซั่นว่า เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งเลขก่อนเพิ่นมาขอเลขก็หันว่าซั่นว่าครับ พ่อไหวก็เลยขึ้น ขึ้นอันขึ้นเคาะขึ้นอันมันเป็นห้วยลงมาสิเนาะขึ้น ขึ้นข้างห้วยขึ้นตะลิ่งนะครับ เอฟ ซี ผมเพิ่นเอื้อน อ่าอ่าขึ้นไปข้างบนนะครับว่ามันเป็นห้วยเล็กๆลงมาสินะครับมันมีมันสิลอดใต้สะพานแต่ว่าไปก็เลยขึ้นไปเทิง ขึ้นไปเทิงเห็นผู้หญิงผู้หนึ่ง ก็ ก็สิเป็นรุ่นเฒ่าก็พอไหวอยู่ดอกนะครับนะ เพิ่นกำลังจุดธูปขอเลข กับภูมิปู ตรงหันเป็นคล้ายๆว่าปูอหย่างอยู่เทิงหันเทิงปลาเทิงหยังหันละมันมีมีภูมิปูเทิงโพ้นใหญ่หันนะ อ่าคล้ายๆว่ามีพระพุทธรูปมีหยังอยู่ เพิ่นจุดธูปธูปอันนั้นใหญ่เด้ครับอีซี่ผม อ่าบ่เป็น คล้ายๆธูปธรรมดานะธูปตัวเลขเขานี่ละ แต่ว่ามันสั่น อ่ามันสั่นแล้วก็ใหญ่กว่ากันครับพี่ผมอ่า อ่าคือสิเป็นสี่เท่าของธูปเลขเขานี่แหละครับใหญ่ๆสั่นล่ะครับสี่เหลี่ยมคือกันแต่ว่าใหญ่นะครับเนาะ เพิ่นจุด ไปเพิ่นก็รุ่นเลขของเพิ่นอยู่หั่นล่ะก็เลยถามว่ายายเฮ็ดหยังยายหั่นว่าอ่าอย่าปากอย่าปากกำลังรุ่นตัวเลขว่าซั่น พอไฟพอไฟไหม้เบิดแล้วบัดนี้ เพิ่นเลยพลิกหาตัวเลขเอ้าตัวเลขไปไสคือบ่มีซั่นว่าจะบ่เบิ่งดูเบิ่งซอยข่อยแหน่คือบ่มีตัวเลขว่าซั่นครับ พอไว้ก็เลยไปเบิ่งไปเบิ่งแล้วบัดนี้อีกมุมนึงหั่นครับพี่ครับผม เห็นเป็นเลขศูนย์น้อยๆอยู่ตรงกลางแล้วก็ศูนย์ยังไงอ้อมนะครับนะคล้ายๆว่า เป็นเป้าเป้าเป็นเป้าปลาปลาเป้าคนนั่นแหละครับพี่แต่ว่ามันเป็นเลขศูนย์กลมๆกลมๆเอานี่เด้ยายนั่นน่ะมันก็มีศูนย์อยู่นี่เด้ว่าซั่นว่า เพิ่นว่าไสไสบ่เห็นว่าซั่นว่านี่นี่ว่าซั่น เพิ่นละพลิกมาอีกข้างนึงบัดนี้ พลิกมาบัดนี้พอไอ้เพิ่นเห็น เอานี่เด้เลขเจ็ดห้ายายว่าซั่นนะพอพอไว้ว่าเห็นเลขเจ็ดห้านะครับเนาะ เพิ่นละพลิกมาอีกข้างนึง พอไว้ก็ไปเห็นอีก สี่เจ็ดบัดนี้ครับพี่ผม เหลียวเห็นเลขนะครับเนาะ สี่เจ็ด อ่า เอาเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่เห็นอยู่หั่นล่ะนะครับเพราะอยู่ไสข่อยบ่เห็นว่าซั่นว่าเจ้าเห็นอยู่ไสข่อยบ่เห็นว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับผมโอ้ยฮ้อนแห้งครับ เอฟ ซี ครับ อืมยืนตากแดดครับพวด อัน เพิ่นว่าจังไดเพิ่นก็ว่าบ่เห็นแต่ว่าพอไหวผัดเห็นตัวเลข คือเห็นนั่นศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็สี่เจ็ด นะครับเนาะ อ่าเห็นเป็นเลข อ่า เลขเจ็ดสี่น่ะเห็นเป็นกลับไปกลับมา แต่ว่าเลขเห็นศูนย์น่ะเห็นตัวเดียว ศูนย์เจ็ดสี่นะครับเนาะ เพิ่นก็ใส่ใส่อยู่หั่นล่ะพ่อไหวขี้ข้านว่านํพ่อไหวก็เลยย่างลงไปเบิ่งรถเจ้าของ อ่าย่างไปเบิ่งรถเจ้าของไปยืนอยู่หน้ารถแต่บ่เห็นทะเบียนนะครับพี่ เห็นผู้หญิงเห็นเด็กน้อยกับผู้หญิงนั่งอยู่หน้ารถนั่นอยู่ข้างล่างพุ่นนะครับ อ่าอยู่อยู่ใต้อยู่อยู่ก้นห้วยก็ว่าได้แต่ว่ามันบ่มีน้ำมันมีแต่ขี้หิน เป็นโคงโลกเคกเล็กก็เป็นทาง อ่า มันละ เข้าเกียร์เดินหน้ามันละไปเหยียบคันเร่งครับเขาเหยียบคันเร่ง อ่าบัดนี้ผัดมีเก้าอี้อยู่ใต้ท้องรถนะครับ อย่าอย่าหยับรถอย่าหยับรถว่าซั่นพ่อไว้ว่ามันสิเหยียบเก้าอี้แตกว่าซั่นพ่อไว้ว่าเก้าอี้ตัวแดงๆนะครับตัวเก้าอี้ตัวสีแดง อ่า มันก็ยับไปมันก็ดึงมาทางหลังมันก็ถอยหลังมาอ่าแล้วก็เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังสั่นล่ะพ่อไหวได้ศูนย์ ศูนย์ก็เลย มันก็เลยบอกว่ายับไปยับไปสั่นว่ากูสิขับเองว่าสั่นครับพี่ครับ พอนี้ยับไปผู้หญิงคนนั้นยับไปนั่งติดกับแม่เห็นดิ นั่งติดกับแม่คอยกับ บ่ทันได้ขับดอกปิดประตูกึบ บ่ทันได้ขับรถดอกครับพี่ผมอืม บัดนี้ ก็เลยว่าไปขึ้นไปเบิ่งเลขกันหน้าว่าซั่นว่า อย่ายับรถเด้ออยู่นี่แล้วว่าซั่นว่าพ่อก็เลย เปิดประตูมาขึ้นไปเบิ่งยายอันนั้นครับพี่ผม ขึ้นไปเบิ่งกันเห็นบ่ล่ะยายเลขพ่อไว้ถาม เห็นแล้วเขียนไว้แล้วว่าซั่นว่า เขียนไว้ตัวไหนล่ะยายว่าซั่นเพิ่นเขียนไว้หั่น ศูนย์เจ็ดสี่เขียนใส่กระดาษไว้กระดาษ เอ สี่ เฮานะครับตัวบักง่ายนึงศูนย์เจ็ดสี่ อืม บัดนี้โอ้ยเพิ่นว่าพ่อไว้ว่า เลขมันบ่งามดอกมันคือบ่งามแท้ซั่นว่า ข่อยบ่เอาดอกเจ้าเอาซะว่าซั่นพ่อไว้ว่า บอกให้ยายนั่นเอาบ่เอาก็สร้างว่าซั่นว่าแม่สิเอาผู้เดียวว่าซั่นเพิ่นว่า บ่เอาก็สร้างแม่สิเอาผู้เดียวว่าซั่นศูนย์เจ็ดสี่ ครับอีซี่บอกพอเห็นตัวเลขแล้วพ่อไว้ก็เลยว่าโอ้ยบ่เอาดอกพ่อไว้ก็เลยหันหลังพ่อไว้ก็เลยย่างหนีมา มันเป็นเลขบ่งามโพดว่าซั่นมันสิออกอยู่บ่เลขบ่งามปานนี้ว่าซั่นว่าพ่อไว้ว่านะ พ่อไว้ก็เลยย่างลงมาย่างลงไปหา อ่าแม่กับลูก ย่างออกไปทางหน้าอีกไปเห็นแม่กับลูกนั่งเฮี้ยงกันซองรองอยู่อีก ก็เลยว่า แม่เห็นคักๆก็คือแม่กับลูกแต่บ่เป็นตัวเลขก็ได้ตีเป็นหนึ่งสี่ หนึ่งสี่อันคงสิเป็นลาง เพราะว่ามันเป็นสองตัวนะครับเนาะศูนย์เจ็ดสี่เนี่ยเพราะว่าพอไอ้ขึ้นไปเทิงฟังห่วย ขึ้นไปเทิงอยู่ข้างโพ้นของเพิ่นอยู่พุ่นนะ ไปเห็นน้ำเพิ่นเขียนเลขไว้ให้ ก็เลยมาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะอืมเอาบาทนี้ครับ อ่า นี่เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ตัวเลขอ่าที่ความฝันงวดนี้ครับ อ่าสำหรับความฝันงวดนี้นะครับได้มาศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็หนึ่งสี่ อ่าอย่าลืมครับ หนึ่งกับเจ็ดนี่มันคล้ายๆกัน มันอาจจะเป็นหนึ่งสี่กับอะไรเพราะว่าพ่อไหวปิดศูนย์ให้ผู้หญิงกับเด็กน้อยนั่งอยู่ในรถ นะครับเนาะอืม บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นศูนย์หนึ่งสี่หรือเป็นศูนย์เจ็ดสี่ เฮาก็เอาไว้เพราะว่ามีเจ็ดสี่ก็ต้องมีหนึ่งสี่นำครับ เอฟ ซี ครับ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ผมความฝันก็คือความฝันบ่ฮู้ว่าสิแม่นบ่เนาะครับบ่เพราะว่างวดที่ผ่านมางวดบ่หันความฝันที่ เห็นคักๆหัน บ่ถือจักตัวครับ เอฟ ซี ผมไปถือ ตัวฝันมือสุดท้ายตัวฝันที่ว่าบ่เฮาว่าฝันมันมันเลขบ่งามหั่นนะครับเลขห้าสิบมันบ่งาม เออก็เลยว่ากันไว้ซื่อๆว่าซั่นว่าครับ เอฟ ซี ผม เออค่ามัน มีโชคมีมาดมีมีโชคมีลาภก็เลยว่าเอามันได้นำตัวนั้นนะครับเนาะอันนี้ก็คือกันเลขบ่งาม ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งสี่นี่เป็นลางอันนี้เป็นบนนะครับเด้อ เอฟ ซี ผมอ่าสำหรับแนวทางความฝันของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยกับมีสำนีครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับความฝันก็คือความฝันเนาะครับเนาะบ่เฮาบ่ฮู้ว่ามันสิแม่นบ่แม่นครับ อ่าคันมันแม่นก็ดีไปคันมันบ่แม่นก็ให้พิจารณาเบิ่ง อ่าบ่ต้องเชื่อพ่อไหวดอกครับ เอฟ ซี ผมนะครับเนาะให้เชื่อเจ้าของเองครับ เอฟ ซี ผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่ขอความฝันเข้ามาครับขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม